อย่าเลียได้ไหม
<laughs>
มีลิ้นไว้เลียอย่างเดียวเหรอ
เขาเรียกว่าหมาแสดงความรัก
มานี่แล้วเข้ากล่องเร็ว เอามาเป็นหมอไว้ไหน
ตัวนี้มาขี้ประจบ ดีเบเนี่ยอย่าเลียไปไกลๆเลยไปเข้าไป เออไป ตัวเดียวไม่เป็นไรหรอก
อยากเข้ากับเขาหรือเปล่า <laughs>
ไม่เข้า
อ๋อไม่เข้า โอเคไม่เข้า
หมาพวกนี้มันไม่ได้ตัดขนเลยนะ ถ้าเป็นหมาอื่นๆเขายังมีคนพาตัดขน
ไม่ต้องการยังไม่มีเลยแจ้ง
พาไปไหน พาไปไหน เล่นน้ำ เล่นน้ำเหรอ มาแอบเล่นน้ำ มาแอบเล่นน้ำเหรอเนี่ย จับได้แล้ว มาแอบเล่นน้ำ โอ้โห ขาก็เปื้อน กระโดดมาได้ จุ่มลงสองขาเลย ไปเล่นน้ำมา เอาขาจุ่มสองขาเลย มันร้อน
เออ ร้อน
ขาจุ่มสองขาเลย
ขาจุ่มเสร็จแล้วมาเกาะ
ใช่ รู้ได้ไงอ่ะ เสื้อเปื้อนใช่ไหม
เหยียบดินเนี่ยแล้วก็มาเกาะ
ไง ไปไหนดี
ลงมาปั๊มน้ำไม่ช้าหรอก
ไป อย่านะ อย่านะ กล้วยคนนะ
ถามนิดนึงตอบเลย
เกรงใจดีกว่า
เออมันก็ไม่ได้ถามต่อหรอกมันพูดยาว
พูดยาว
จะเข้าแล้วเปล่า
ไม่เข้าแล้ว
นะลิ้นห้อยแล้วนี่ นะนี่
อยากเข้าแล้วมั้ง
ลิ้นห้อย
เนี่ย
อะไรมือไหม
ไปเข้าบ้าน
ล้างมือเลยก่อน
เข้าบ้านอ๋อผัดกันออกมาเอ้า
เอา เร็ว
<laughs>
มาไอ้แบง เบิ้ง
มานี่มานี่มานี่
เร็ว มานี่
ไม่เข้าของมือ
ไป ไป
เอาเร็วๆเบิ้ง
ไปเร็วไปเร็ว
เร็ว
ไปเร็ว
พี่เบิ้งหนูดีนะมานี่ ปิดแล้วปิด แล้วเอาน้ำล้างมือก่อน